โยงใยอาเซียนวันนี้เสนอเรื่อง เปิดโลกมุสลิมอาเซียน ตลาดฮาลาลเป็นตลาดที่มีกำลังซื้อและเติบโตขึ้นอย่างต่อเนื่อง ประชากรมุสลิมในแต่ละภูมิภาคมีจำนวนมากถึง 29% ของประชากรทั้งโลก สำหรับในกลุ่มประเทศอาเซียน มีจำนวนประชากรที่เป็นมุสลิม 240 ล้านคน คิดเป็น 40% ของประชากรทั้งภูมิภาค ทำให้ตลาดมุสลิมของอาเซียนเป็น1ใน 5 ตลาดฮาลาลหลักของโลก ได้แก่ อาเซียน จีน รัสเซีย ตะวันออกกลาง และแอฟริกา ภายในตลาดอาเซียน เริ่มมีการสร้างความร่วมมือเพื่อสร้างความเข้มแข็งให้แก่ตลาดมุสลิม เช่น มาเลเซีย อินโดนีเซีย บรูไน สิงคโปร์ และไทย ประเทศไทยสามารถใช้โอกาสจากความได้เปรียบทางยุทธศาสตร์ ขยายโอกาสเชื่อมโยงกับตลาดมุสลิมที่มีกำลังซื้อมหาศาล อย่างตลาดตะวันออกกลางได้ และนี่คือโอกาสเมื่อเปิดตลาดมุสลิมอาเซียน โยงใยอาเซียน สนับสนุนโดย IAEC